ระบบเผาผลาญพังนะครับ ลดน้ำหนักเท่าไหร่ก็ไม่ลงยิ่งลดยิ่งอ้วน ดูคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าหากคุณชมคลิปนี้จนจบนะครับ เดี๋ยวหมอหนึ่งจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าอวัยวะอะไรนะครับที่มันสำคัญกับการรักษาระบบเผาผลาญของคุณบ้างนะครับ แล้วก็จะดูยังไงว่าเราเนี่ยระบบเผาผลาญพังหรือเปล่านะครับ พังจริงหรือว่าพังหลอกเนาะ และวิธีแก้ระบบเผาผลาญพังต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต คิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ คราวนี้นะครับ หลายคนที่น้ำหนักตัวเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หรือว่าลดน้ำหนักไปแล้วเจอปัญหาว่าน้ำหนักมันไม่ลงต่อนะครับ หรือบางคนตั้งแต่กิโลแรกก็ลงยากมากเลย แล้วก็สงสัยว่าตัวเองเนี่ยระบบเผาผลาญพังหรือเปล่านะครับ เราเคยได้ยินแต่คำว่าระบบเผาผลาญพัง แต่เราไม่เคยเข้าใจเลยว่าระบบเผาผลาญพังคืออะไรนะครับ มันมีสาเหตุจากอะไร แก้ยังไง และพังจริงหรือพังไม่จริง เพราะว่าบางคนพอเข้าใจว่าระบบเผาผลาญฉันพัง เพราะฉันอายุเยอะ เพราะว่าฉันน้ำหนักตัวเยอะ ฉันก็เลยลดไม่ได้แน่ๆ พอเราเข้าใจแบบนั้นไปมันทำให้เราท้อในการลดน้ำหนักนะ แต่ถ้าคุณทำถูกวิธีแล้วเข้าใจคำว่าระบบเผาผลาญพังจริงๆนะ ดูอย่างคนนี้สินะครับ เขาบอกว่าติดตามหมอหนึ่งมานะครับ ตั้งแต่กันยายนปีที่แล้ว พูดง่ายๆคือตอนนี้ติดตามมาครบหนึ่งปีแล้ว จากหนึ่งร้อยแปดเหลือหกสิบเจ็ด คุณคิดว่าถ้าตอนนั้นเขาคิดว่าระบบเผาผลาญเขาพังเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะคิดว่าอะไร งั้นฉันคงลดไม่ได้ ฉันขอไม่ทำตามดีกว่า ถูกไหม แต่โชคดีที่เขาเข้าใจสิ่งที่หมอหนึ่งสอนนะครับ ใครที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งใหม่นะ เข้าไปย้อนดูคลิปเก่าๆให้ครบ หรือใครที่ติดตามหมอหนึ่งมาระยะหนึ่งแล้วยังดูคลิปไม่ครบ ไปดูให้ครบนะ โอเคเปล่านะครับเนาะ มันจะทำให้คุณได้ผลลัพธ์แบบนี้เลย จากหนึ่งร้อยแปดเหลือหกสิบเจ็ดเนาะ เพราะนั้นก็ขอบคุณแนวทางการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตจากหมอหนึ่งนะครับ คุณก็ได้ผลลัพธ์แบบนี้ได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่คุณต้องทำให้ได้ก็คือ คุณต้องแยกให้ได้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาของคุณเนี่ยไอ้คำว่าระบบเผาผลาญพังเนี่ยมันพังจริงหรือว่ามันพังหลอก ฟังดีๆนะคำว่าพังจริงคือนะครับคืออันนี้เลย ระบบเผาผลาญของคนเราเนี่ยมันจะอ้างอิงกับอวัยวะอยู่ไม่กี่อวัยวะเนาะแต่สำคัญที่สุดคือฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ในการเผาผลาญพลังงาน ซึ่งมันคือฮอร์โมนที่เรียกว่าฮอร์โมนไทรอยด์อ่าหมอหนึ่งเขียนนิดนึงแล้วกันเนาะจะพยายามเหมือนเดิมนะครับจะพยายามไม่ใช้ศัพท์การแพทย์อะไรที่เข้าใจยากๆนะอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วเอาไปทำตามได้เนาะนะครับหรือเอาไปสอนคนที่คุณรักต่อได้คราวนี้ใครที่ไม่รู้ว่าไทรอยด์อยู่ตรงไหนเนี่ยเอามือของตัวเองขึ้นมาแล้วจับไปตรงหน้าลูกกระเดือกตรงนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรามักจะคลำก้อนไทรอยด์ได้ไม่ชัดหรอกนะครับจะคลำชัดได้จริงๆต้องเป็นคนที่ไทรอยด์โตซึ่งก็จะเป็นอาการป่วยแล้วโอเคไหมแต่ให้ดูว่าตำแหน่งไทรอยด์มันอยู่ตรงนี้คราวนี้ไทรอยด์เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรมันทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนที่ชื่อไทรอยด์ออกมาซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่โดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของระบบเผาผลาญนะครับซึ่งถ้าเราอ้างอิงตามผลเลือดนะขออนุญาตพูดผลเลือดนิดนึงแปลผลเลือดไม่ได้ช่างมันไม่ได้ใช่หน้าที่ที่เราจะต้องแปลได้แต่เราต้องมีความรู้นิดนึงเผื่อเวลาที่เราจะลดน้ำหนักแล้วเราเจอปัญหานี้เราจะได้เข้าใจร่างกายตัวเองนะครับไอ้เจ้าฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สองตัวหลักๆที่หมอหนึ่งจะดูก็คือมี เอฟ ที สาม กับ เอฟ ที สี่ สองตัวนี้คือบางทีก็จะเขียนเขียนว่า ฟรี ที สาม บางอันก็จะเขียนว่า ฟรี ที สี่ นะครับ ตัว T มันย่อมาจากคำว่าไทรอกซินนะครับจำชื่อไม่ได้ช่างมันนะบอกแล้ว แต่ให้รู้ว่าถ้าเห็นตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยในผลเลือดเนี่ยแสดงว่ามันคือฮอร์โมนไทรอยด์นะครับ แล้วก็จะมีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งนะชื่อฮอร์โมน ที เอส เอช ตัวเนี้ยมันจะหลั่งมาจากสมองอ่ามันจะคอยมากระตุ้นให้ฮอร์โมนไทรอยด์ของเราเนี่ยยังหลั่งเจ้าฮอร์โมนสองตัวนี้ออกมา หมายความว่าอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบเผาผลาญคุณพัง เจ้าฮอร์โมน เอฟ ที สาม กับ เอฟ ที สี่ ของคุณมันจะผิดปกติไป ซึ่งถ้าใครที่เป็นระบบฮอร์โมนพัง ระบบเผาผลาญพังแบบที่อ้วนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลดน้ำหนักเท่าไหร่ก็ลดไม่ได้เนี่ย เจ้าฮอร์โมนสองตัวเนี้ยมันมักจะต่ำ เหตุผลที่มันต่ำเพราะอะไร อ๋อ ที่มันต่ำเพราะระบบเผาผลาญมันลดลงไง พอสองตัวเนี้ยระบบฮอร์โมนไทรอยด์มันลดลง การเผาผลาญก็ลดลงคุณก็เลยอ้วนง่าย กินนิดๆหน่อยๆก็อ้วนแล้วเพราะมันเผาผลาญได้ไม่ดี แล้วจะส่งผลให้คุณเป็นคนยังไง เป็นคนที่เฉื่อยชา เพราะอะไร เพราะว่าร่างกายมันเผาผลาญพลังงานไม่ค่อยได้ ก็ไม่ค่อยอยากทำอะไร อ้วนขึ้นฉุเร็วมาก มีอาตัวบวมอ่านะครับเนาะ พวกนี้เป็นอาการของไทรอยด์ แล้วก็จะขี้หนาวด้วยนะ ถ้าไทรอยด์ต่ำเนี่ย ฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำคุณจะขี้หนาวด้วย เพราะฮอร์โมนไทรอยด์ทำหน้าที่ในการเผาผลาญ พอเผาผลาญเสร็จปั๊บคุณได้พลังงานแล้วก็ได้ความร้อนในร่างกาย เพราะนั้นคนที่เป็นไทรอยด์สูงผิดปกติก็จะเหงื่อแตกใจสั่น อันนั้นก็จะผอมเร็วมากเพราะฮอร์โมนไทรอยด์มากเกินไปส่วนคนที่ไทรอยด์ต่ำอ้วนฉุพวกนี้ก็จะขี้หนาว เพราะอะไร เพราะว่าฮอร์โมนไทรอยด์ทำงานน้อยเกินไป เห็นภาพเนาะ ไม่ดีทั้งคู่นะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่ไทรอยด์ทำงานเยอะหรือไทรอยด์ทำงานน้อยนะครับเนาะ คราวนี้สิ่งที่หมอหนึ่งอยากจะพูดถึงวันนี้ก็คือพวกฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำเป็นหลัก เพราะการที่ฮอร์โมนไทรอยด์ของคุณต่ำเนี่ย มันจะทำให้คุณอ้วนขึ้นเร็วมากๆ โดยที่คุณหยุดไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีดูง่ายๆเลยว่าเราเนี่ยฮอร์โมนไทรอยด์เราต่ำหรือเปล่า ให้เราดูสิ่งที่เรียกว่าค่า ที เอส เอช ตัว ที เอส เอช เนี่ยมันคือค่าที่มันหลั่งมาจากสมองถูกไหม ทำไมมันต้องหลั่ง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไทรอยด์ของเราเนี่ยหลั่งฮอร์โมนออกมาน้อย ฮอร์โมนไทรอยด์เริ่มต่ำ ตัวฮอร์โมน ที เอส เอช ที่หลั่งมาจากสมองมันจะสูงขึ้น เพื่อมากระตุ้นมาบอกไทรอยด์ว่า เฮ้ย ทำงานนะ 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 อ่า เพราะนั้นพอไทรอยด์ต่ำ ฮอร์โมนตัวนี้จะสูงเพื่อสั่งงานให้ตัวเนี้ยทำงานให้มันมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นของคนนี้ได้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ถือว่าสูงไหมสูงมาก เพราะโดยปกติแล้วถ้าดูจากขอบเขตเขาจะตัดที่ประมาณไม่เกินเนี่ยประมาณห้า โดยประมาณนะครับ แต่ละแลบแต่ละที่ก็จะไม่ไม่เหมือนกันเนาะ ประมาณห้า เพราะฉะนั้น ยี่สิบสาม ถือว่าสูงมาก แต่ค่าฮอร์โมนไทรอยด์ที่เป็น ฟรี ที สาม ฟรี ที สี่ อันเนี้ยก็จะมีต่ำนิดหน่อยนะ หมอหนึ่งเชื่อว่าเขาอาจจะรักษามาบ้างแล้วบางส่วนเนาะ เพราะฉะนั้นฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำ ตัวฮอร์โมนที่หลั่งมาจากสมองสูง บอกได้เลยว่าคนเนี้ยน่าจะระบบเผาผลาญไม่ดีจริงๆ อันเนี้ยเรียกว่าระบบเผาผลาญพังจริงๆ ถามว่าแก้ยังไงถ้าอยากกลับไปลดน้ำหนัก รักษารักษาด้วยยาฮอร์โมนนะครับนะ คุณหมอก็จะจ่ายยาก็กินยาตามที่คุณหมอสั่ง แล้วก็ระบบเผาผลาญก็จะกลับมาดี แล้วคุณก็จะลดน้ำหนักได้เหมือนคนปกติ เพราะหมอหนึ่งมีนักเรียนที่ไทรอยด์สูงผิดปกติ ไทรอยด์ต่ำผิดปกติ บางคนจำเป็นต้องตัดไทรอยด์ออกแล้วกินยาทดแทนนะครับ ทั้งหมดสามารถลดน้ำหนักได้หมด ถ้ารักษา ด้วยยาฮอร์โมนควบคู่ไปด้วยเข้าใจไหมแต่ต้องรักษากับคุณหมอประจำนะแล้วพอฮอร์โมนเริ่มกลับมาอยู่ในระดับปกติเนี่ยลดน้ำหนักไม่ยากลดน้ำหนักได้เหมือนคนปกติเลยเพราะว่านักเรียนหมอหนึ่งมีกรณีแบบนี้เยอะนะครับส่วนอีกอันนึงก็คือกลุ่มที่เป็นระบบเผาผลาญพังแบบหลอกหลอกคืออะไรหลอกคือจริงๆมันไม่พังนะแต่คุณคิดไปเองว่ามันพังกลุ่มเนี้ยถ้าคุณกลับไปปรับการลดน้ำหนักแบบที่หมอหนึ่งสอนในช่องนะคุณจะลดได้เลยเพราะบางคนเข้าใจว่าอะไรเข้าใจว่าเออฉันเนี่ยทำเต็มที่แล้วออกกำลังกายวันละตั้งชั่วโมงนึงแต่ฉันไม่ผอมเพราะระบบเผาผลาญฉันมันพังไม่ใช่มันเกิดจากการที่คุณยังไม่ได้ปรับสารอาหารอันนี้คือพังหลอกพังไม่จริงปรับสารอาหารปั๊บโอ๊ยแต่ก่อนกินแป้งเยอะเกินไปนี่เองลดแป้งปั๊บน้ำหนักลงเลยทั้งๆที่ไทรอยด์ไม่ต้องตรวจเลยเพราะอะไรเพราะมันปกติอยู่แล้วไทรอยด์น่ะแต่แค่ยังไม่ได้ปรับสารอาหารหรือบางคนนะครับแป้งก็ไม่ค่อยได้กินน้ำตาลก็ไม่ค่อยได้กินแต่นั่นกินโปรตีนไม่ถึงด้วยพอกินโปรตีนไม่ถึงระบบเผาผลาญไม่ดีเพราะอะไรเพราะว่ากล้ามเนื้อคุณก็จะน้อยร่างกายมองว่าแป้งก็ไม่มีโปรตีนก็ไม่มีไขมันก็ไม่ค่อยกินกลายเป็นคนอดอาหารสุดท้ายกล้ามเนื้อเหลือน้อยคุณก็เลยลดน้ำหนักไม่ได้เพราะมวลกล้ามเนื้อคุณน้อยแต่ไม่ใช่เพราะฮอร์โมนไทรอยด์ไม่ใช่เพราะระบบเผาผลาญโอเคไหมนะครับเนาะคราวนี้จะมีอีกกรณีหนึ่งที่อันเนี้ยคุณหมอแผนปัจจุบันเขาไม่ค่อยสนใจกันแต่ถ้าเป็นแนวลดน้ำหนักหมอหนึ่งจะดูในกรณีที่ปรับตามบทเรียนใครที่อยู่ในกลุ่มลดน้ำหนัก วี ไอ พี จะรู้ว่าผมจะมี step ให้เช็คในกลุ่มเรียนถูกไหมใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มแล้วติดตามมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยควรค่าแก่การเข้าเรียนสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเนาะเพราะในนั้นเนี่ยหมอหนึ่งสรุปทุกอย่างเกี่ยวกับการลดน้ำหนักให้ละเอียดมากๆเนาะนะใครยังไม่ได้เข้าเรียนเข้าไปดูรายละเอียดใน ไลน์ at Healthy Hero แล้วก็ไปเข้าเรียนซะนะเป็นทุกอย่างที่คนลดน้ำหนักต้องรู้เลยซึ่งก็จะเคยมีกรณีของนักเรียนบางท่านที่น้ำหนักเนี่ยเยอะแล้วลดเท่าไหร่ก็ไม่ลงหมอหนึ่งดูอาหารปรับอาหารให้แล้วก็ไม่ลงนะครับสุดท้ายได้ไปเจาะเลือดดูแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นไทรอยด์ต่ำแต่เป็นต่ำแฝงคำว่าต่ำแฝงคืออะไรสังเกตนะว่าปกติแล้วถ้าไทรอยด์ของใครต่ำเนี่ยฮอร์โมนไทรอยด์ของใครต่ำเนี่ยตัวเนี้ยมันจะต้องต่ำแต่ของคนนี้อยู่ในเกณฑ์เป็นไงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะ แต่ฮอร์โมน ที เอส เอช เนี่ยถ้าคนทั่วไปดูก็จะบอกว่าปกติเพราะดูว่าเออมันอยู่ในช่วงค่าระหว่างตรงนี้ถึงประมาณห้าแต่ถ้าเอาตามที่ประสบการณ์หมอหนึ่งนะครับกับเวชศาสตร์สมัยใหม่ที่เป็นพวกเวชศาสตร์ชะลอวัย anti aging พวกเนี้ยเขาจะตัดค่าของฮอร์โมนที่มาจากสมองที่เลขสอง หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าค่าของ ที เอส เอช เนี่ยเริ่มเกินสองหมายความว่าสมองเราเริ่มทำงานมากขึ้นแล้วเพราะต้องสั่งให้ไทรอยด์ของเราผลิตฮอร์โมนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมแสดงว่าฮอร์โมนไทรอยด์ของเราทำงานได้ดีไหมไม่ดีเราไม่มีทางรู้เลยว่าระดับฮอร์โมนที่ปกติตรงเนี้ยจำนวนมันปกติแต่การทำงานของมันปกติหรือเปล่ามันอาจจะจำนวนฮอร์โมนออกมาเยอะแต่ทำงานได้ไม่ดีก็ได้สมองก็เลยต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อที่จะสั่งว่าผลิตฮอร์โมนออกมาเพิ่มหน่อยนะ เห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นในบางคนที่ลดน้ำหนักมาระยะหนึ่งแล้วน้ำหนักลงยากมากๆลงช้ามากๆนิ่งมากๆนะครับหรืออาจจะมีอาการแบบที่หมอหนึ่งบอกเฉื่อยชารู้สึกตัวเองขี้เกียจนะครับน้ำหนักขึ้นเร็วนะครับนะขี้หนาวพวกเนี้ย อาจจะไปเจาะฮอร์โมนไทรอยด์ดูก็ได้นะครับเนี่ยของคนนี้ได้ สามจุดแปดสี่ หมอหนึ่งก็จะคิดแล้วว่าเฮ้ยอันนี้คือต่ำแฝงนะเพราะว่ามันเกินสองแต่ต่ำแฝงเนี่ยมีสาเหตุหลากหลายมากๆโอเคไหมซึ่งสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้คือฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำแฝงเนี่ยสาเหตุมาจากอะไรเพราะถ้าปล่อยไว้นานๆน้ำหนักคุณจะลดยากนะครับข้อที่หนึ่งอ่าตั้งใจฟังดีๆนะข้อที่หนึ่งที่จะทำให้ฮอร์โมนไทรอยด์ของคุณต่ำแฝงได้เนาะคือคุณมีประวัติใช้ยาลดน้ำหนักบางคนที่หมอหนึ่งเจอนะใช้ยาลดน้ำหนักเนี่ยไม่ใช่แค่ไทรอยด์ต่ำแฝงนะบางคนไทรอยด์สูงทะลุฟ้าเลยนะครับเป็นไทรอยด์สูงไปเลยนะครับบางคนเนี่ยไทรอยด์ต่ำไปเลยคือป่วยไปเลยก็มีเพราะอะไรเพราะว่ายาลดน้ำหนักในท้องตลาดเนี่ยมีหลายยี่ห้อมากๆที่ชอบเคลมว่ากระตุ้นระบบเผาผลาญได้กินแล้วเหงื่อออกดีขึ้นนะครับกินแล้วน้ำหนักลงเร็วพวกเนี้ยมักจะใส่ยาที่เป็นฮอร์โมนไทรอยด์มาคือปกติคนเราร่างกายเราไทรอยด์เราสร้างฮอร์โมนไทรอยด์เพื่อเผาผลาญได้ปกติอยู่แล้วแต่ยาลดน้ำหนักบางอันเขาอยากให้เราเผาผลาญดีขึ้นเขาก็เลยใส่ฮอร์โมนไทรอยด์จากภายนอกเข้ามาอีกพอใส่เข้ามาอีกร่างกายได้สิ่งที่ไม่อยากได้มามันก็รวนถูกไหมนะครับเนาะโรงงานที่ผลิตฮอร์โมนมันจะรวนพอมันรวนเสร็จปั๊บบางคนก็สูงไปบางคนก็ต่ำไปและบางคนที่เป็นก้อนเนื้อที่ไทรอยด์หมอหนึ่งเคยเจอว่ามีประวัติส่วนใหญ่เกี่ยวกับการใช้ยาลดน้ำหนักด้วยก็บอกไม่ได้ว่าเกี่ยวกันไหมแต่ก็มีโอกาสเกี่ยวกันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ยาลดน้ำหนักอยู่แล้วเขาเคลมว่ากระตุ้นระบบเผาผลาญได้ดีนะครับให้หยุดใช้ก่อนโอเคไหมไม่งั้นคุณมีโอกาสที่ไทรอยด์คุณจะผิดปกติได้เนาะอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับและข้อที่สองข้อที่สองเนี่ยเราต้องเข้ามาดูกันในสิ่งที่หมอหนึ่งเคยพูดไปนะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่าพีระมิดความผอมอ่านะครับพูดทุกคลิปเลยเพราะอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะมันรวมอยู่ในพีระมิดนี้ถ้าเข้าใจพีระมิดนี้ครั้งเดียวลดน้ำหนักยั่งยืนตลอดชีวิตนะครับคนจะลดน้ำหนักได้สิ่งที่ต้องทำจำได้ไหมข้อที่หนึ่งคือเรื่องอะไรเอ่ย คือเรื่องสารอาหารบางคนอ่ะตามหมอหนึ่งมาระยะหนึ่งเขียนแทนหมอหนึ่งได้แล้วนะครับเนาะยิ่งใครอยู่ในกลุ่มลดน้ำหนัก วี ไอ พี นะจะเข้าใจละเอียดมากๆจนหลับตาก็เขียนได้เลยนะครับนะเพราะนั้นเรื่องของสารอาหารเนี่ยจริงๆถ้าคุณอยากผอมคุณแค่ต้องเข้าใจว่ากินอะไรดีแล้วจะผอมถูกไหมหมอหนึ่งเคยพูดไปแล้วว่าระบบเผาผลาญของคนเราเนี่ยนะครับมันใช้พลังงานจากแค่สองแหล่งคือใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นหลักหรือไม่ก็ใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักและถ้ามีน้ำตาลกับแป้งมันจะใช้น้ำตาลกับแป้งก่อนเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากผอมไม่ใช่การตัดของมันของทอดทิ้งแต่คุณต้องไปโฟกัสที่น้ำตาลกับแป้งเป็นหลักถูกไหมนะครับอย่างแรกให้ตัด เครื่องดื่มกับขนมที่มีน้ำตาลไปก่อนเพราะถ้าคุณกินน้ำตาลเยอะเกินไปแล้วร่างกายใช้ไม่หมดมันจะเอาไปเก็บแต่มันไม่สามารถเก็บน้ำตาลในเลือดได้เพราะถ้าเก็บน้ำตาลให้อยู่ในกระแสเลือดคุณจะเป็นเบาหวานมันก็เลยเอาน้ำตาลไปเปลี่ยนรูปแล้วเก็บในรูปของไขมันได้เพราะนั้นถ้าคุณไม่อยากอ้วนขึ้นนะครับให้งดน้ำตาลจากเครื่องดื่มและขนมส่วนพวกอาหารเนี่ยเลี่ยงเท่าที่เลี่ยงได้บางทีเขาปรุงมาแล้วก็ไม่ว่ากันก็เลี่ยงส่วนที่มันเป็นน้ำน้ำเพราะพวกชูรสพวกน้ำตาลจะละลายอยู่ในนั้นเป็นหลักนะครับเนาะนะคราวนี้ถัดมาอีกอันนึงนะครับนอกจากเรางดน้ำตาลแล้วสิ่งที่เราต้องทำคืออยากผอมใช่ไหมต้องลดสิ่งที่เป็นแป้งนะตัวนี้แหละคือตัวการสำคัญเลยการที่เราจะผอมเราต้องลดแป้งจำไว้นะหมอหนึ่งไม่เคยพูดว่าให้งดแป้งนะ ให้ลดแป้ง เพราะสาเหตุที่สองที่ทำให้ระบบเผาผลาญของคุณต่ำแฝง ก็คือคนที่ลดน้ำหนักด้วยการงดแป้งไปเลยนานๆ คุณหมอฟังมาหลายหมอเขาบอกว่าแป้งคือสาเหตุที่ทำให้อ้วน วิธีแก้ง่ายๆค่ะ ฉันไม่รู้ขี้เกียจไปนั่งดูว่ามันนับยังไง งั้นตัดแป้งไปเลยแล้วกัน ตัดแป้งไปเสร็จ ลองนึกภาพนะ ใครเคยตัดแป้งนะ ช่วงแรกน้ำหนักจะลงดีมากโดยเฉพาะ สอง วันแรก เพราะอะไร เพราะว่าตัวแป้งเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ด้วยนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาคุณกินแป้งเข้าไปเนี่ย แป้งมันจะชอบดึงน้ำไว้ด้วยกับตัวมัน เพราะนั้นคนที่เขาเป็นพวกนักกล้ามเวลาเขาไปถ่ายแบบเขากินแป้งเข้าไปนะ แล้วกินน้ำเข้าไปอกเขาจะฟู เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีทั้งแป้งมันมีทั้งน้ำอยู่ตรงนั้น แต่เวลาลดน้ำหนักมันกลับกัน ถ้าคุณตัดแป้งไป แป้งในกล้ามเนื้อคุณหายไปหมด ร่างกายก็จะคายน้ำออกไปด้วยส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่ลงเร็วๆในช่วงสองวันแรกจากการตัดแป้งมันมักจะมาจากแป้งในกล้ามเนื้อที่หายไปและน้ำในร่างกายที่หายไปด้วย เป็นไขมันแค่ส่วนนิดๆเท่านั้นในสองวันแรก เพราะนั้นบางคนที่ตัดแป้งไปแล้วสองวันแรกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยอ่ะ ตัดแป้งนี่มันดีจังเลย ขอทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆดีกว่า เป็นความเคยชินไป เพราะฉะนั้นเลยเข้าใจว่าตัดแป้งดีที่สุด ซึ่งจริงๆไม่ใช่ ผ่านไปสักสามเดือนบางคนจะเจอปัญหาว่าผมร่วง บางคนจะเจอปัญหาว่าประจำเดือนมาผิดปกติ เพราะฉะนั้นการงดแป้งไม่ใช่วิธีที่ที่ยั่งยืนเนาะ ในคนที่เขางดแป้งเนี่ยเขายังมีช่วงที่ต้องกลับมากินแป้งบ้างเลย เพราะฉะนั้นอย่าตัดแป้งตลอด เพราะสุดท้ายแล้วน้ำหนักคุณจะนิ่ง พอน้ำหนักนิ่งเสร็จปั๊บบางคนก็ฝืนตัดแป้งต่อไปอีกเรื่อยๆ มันจะทำให้ฮอร์โมนไทรอยด์ของคุณเนี่ยมันต่ำลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ยคุณอาจจะกลับไปโยโย่ได้เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งที่คุณต้องดูในพีระมิดความผอมคืออย่าตัดแป้งเด็ดขาด ถ้าตัดแป้งระบบเผาผลาญพัง แค่ลดแป้งเฉยๆก็พอ ซึ่งหมอหนึ่งอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของการลดแป้งนะครับ ใครที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งไปดูคลิปอื่นๆได้หมอหนึ่งมีสอนวิธีลดแป้งเบื้องต้นให้สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นลดน้ำหนักด้วยตัวเอง ส่วนใครอยู่ในกลุ่มลดน้ำหนัก วี ไอ พี บทที่ ห้าถึงแปด ไปทบทวนนะ ตอนนี้หมอหนึ่งอัปเดตบทที่ หนึ่งถึงห้า ไปแล้ว บทที่ หก กำลังจะลงต่อให้นะครับ เป็นเรื่องแป้งอีกเหมือนกันเนาะ แล้วก็ยังมีเรื่องของอะไรมีเรื่องของโปรตีนถูกไหม การลดน้ำหนักต้องกินโปรตีนให้เพียงพอ เพราะโปรตีนเอาไว้ใช้สร้างกล้ามเนื้อ ถ้ามวลกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมากพอนะครับ เหมาะสมกับน้ำหนักตัวของคุณก็จะทำให้คุณลดน้ำหนักได้ได้ง่าย เพราะท่องไว้เลยนะ กล้ามเนื้อเปรียบเสมือนเตาเผาพลังงานของร่างกายนะครับ กล้ามเนื้อคือเตาเผาพลังงานของร่างกาย ถ้ากล้ามเนื้อดีระบบเผาผลาญก็จะดีเนาะ แต่ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกฮอร์โมนไทรอยด์มากนักนะครับ แล้วก็อีกสองอันที่อาจจะยังไม่ได้พูดในของวันนี้นะครับ ก็เรื่องของไขมันกับเรื่องของใยอาหารนะครับ อันนี้ก็มีผลเกี่ยวกับการลดน้ำหนักเหมือนกันนะ แต่ในเรื่องสารอาหารถ้าไม่อยากระบบเผาผลาญพังอย่าตัดแป้งเนาะ ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองคือเรื่องของการทำ ไอ เอฟ หรือการจัดเวลาการทานถูกไหม เขาพบว่าระบบเผาผลาญของคนส่วนใหญ่ที่พังเกิดจากการทำ ไอ เอฟ ที่โหดเกินไป อ้าว ข้อถัดมาข้อที่สามนะ ไอ เอฟ โหดเกินไป คำว่าโหดเกินไปคืออะไร ร่างกายของคนเรามันจะส่งสัญญาณบอกว่าแบบไหนที่มันเครียดมาก เช่นบางคนทำ ยี่สิบสามทับหนึ่ง บางคนอดอาหารอดอาหารนะเจ็ดสิบสองชั่วโมงเพราะเขาบอกว่าอดเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วดีเฮ้อบางคนทำ water fasting อ่ะแต่หมอหนึ่งไม่ค่อยแนะนำให้ใครทำเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราติดการ ไอ เอฟ ยาวๆไปนานๆมันจะทำให้คุณเข้าใจว่าการอดอาหารทำให้เราผอมแต่จริงๆมันไม่ใช่หมอหนึ่งเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าคนที่ ไอ เอฟ เนี่ยแค่คุณทำ สิบหกทับแปด หรือ สิบแปดทับหก นะนักเรียนหมอหนึ่งทำแค่นี้แหละก็ผอมแล้วเพราะคนที่ทำ ไอ เอฟ บางคนเนี่ย ยี่สิบทับสี่ หรือ ยี่สิบสามทับหนึ่ง ยังไม่ผอมเลยถ้าสารอาหารคุณไม่ดี สารอาหารสำคัญที่สุดถูกไหมตัดน้ำตาลจากเครื่องดื่มและขนมลดแป้งก็พอไม่ต้องตัดแป้งโปรตีนกินให้เพียงพอเพื่อให้มวลกล้ามเนื้อมากขึ้นอาหารมันกินได้แต่ไม่กินอาหารมันที่เป็นแป้งทอดใยอาหารกินให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายไม่ดูดซึมน้ำตาลมากเกินไปและระบบขับถ่ายดีสุขภาพดีพอคุณทำ step ที่หนึ่งถูกต้องคุณทำ ไอ เอฟ แค่ สิบหกทับแปด หรือ สิบแปดทับหก คุณก็ผอมแล้วเพราะอะไรเพราะสารอาหารคุณเหมาะสมแต่บางคนไปทำ ยี่สิบสามทับหนึ่ง หมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะกินข้าวแค่วันละหนึ่งมื้อวันละหนึ่งมื้อบางคนเนี่ยโปรตีนเนี่ยมันได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายร่างกายเครียดไหมเครียดพอเครียดเสร็จปั๊บฮอร์โมนไทรอยด์คุณจะต่ำแต่อาจจะไม่ได้ต่ำแบบที่ตรวจมาปั๊บค่าที่ฮอร์โมนที่สมองหลั่งมากระตุ้นไทรอยด์ของคุณหรือที่เรียกว่า ที เอส เอช เนี่ยสูงแบบ สิบ ยี่สิบ นะแต่อาจจะต่ำแฝงอาจจะสูง สอง สาม เนี่ยเป็นค่าที่เริ่มบ่งบอกแล้วว่าการเผาผลาญคุณเริ่มไม่ดีแล้วนะโอเคไหมนะครับแล้วก็ถัดมาข้อที่สี่อ่าข้อที่สี่ใครจำได้บ้าง step ที่สามในการลดน้ำหนักคืออะไร คือเรื่องของการ ออกกำลังกายถูกไหมหรือคือเรื่องของการสร้างระบบเผาผลาญการออกกำลังกายก็จะมีสองแบบถูกไหมคือออกแบบ weight training กับออกแบบ cardio เนาะคราวนี้ใครบ้างล่ะที่ออกกำลังกายแล้วระบบเผาผลาญจะพังออกกำลังกายระบบเผาผลาญพังเหรอคะคุณหมอพังครับพังเพราะอะไรเพราะว่าออกกำลังกายมากเกินไป คุณเคยเห็นผู้หญิงที่หุ่นเหมือนหมีแล้วไปอยู่ในยิมไหมวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง คือชีวิตนี้แทบจะอยู่ในยิมตลอดเวลาเช้าก็มาเย็นก็มาเนี่ยแหละบางคนบอกเฮ้ยฉันออกกำลังกายก็เยอะทำไมฉันไม่ผอมสักทีระบบเผาผลาญพังพังเพราะอะไรพังเพราะออกกำลังกายมากเกินไป ออกกำลังกายมากเกินไปทำให้แก่เร็วนะดูไหมนะครับเพราะทุกครั้งที่เราออกกำลังกายมันจะเกิดอนุมูลอิสระเกิดขึ้นซึ่งก็จะไปทำให้เซลล์ต่างๆของเรามันแก่นะเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าอนุมูลอิสระกับสารต้านอนุมูลอิสระนะครับไอ้เจ้าอนุมูลอิสระเนี่ยแหละเกิดจากการออกกำลังกายมากเกินไปด้วยเพราะนั้นออกกำลังกายจริงๆถ้าแค่ลดน้ำหนักหมอหนึ่งเคยพูดไว้แล้วว่าคุณสามารถออกแค่เท่าไหร่สิบถึงสิบห้านาทีก็ได้ก็ผอมแล้วในวันเริ่มต้นส่วนใครที่ออกจนชินและเจาะครึ่งชั่วโมงก็ได้หรือไม่เกินหนึ่งชั่วโมงกำลังดีแต่คุณต้องมั่นใจว่าสารอาหารของคุณสอง step แรกในพีระมิดคุณทำถูกต้อง ถ้าคุณทำถูกต้องคุณจะสลับระบบพลังงานจากการใช้น้ำตาลไปใช้ไขมันได้ออกกำลังกายแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีก็เป็น สิบถึงสิบห้า นาทีที่ใช้ไขมันทั้งหมดแต่ถ้าที่ผ่านมาคุณออกกำลังกายเล่นออกวันละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงโดยที่การกินคุณไม่ดี ไอ เอฟ คุณก็ไม่เคยเข้าใจสุดท้ายร่างกายใช้แต่น้ำตาลกับกับแป้งอย่างเดียวแล้วบางคนเนี่ยกินสารอาหารน้อยกลายเป็นอดอาหารแล้วออกกำลังกายหนักระบบเผาผลาญก็พังเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดว่าออกกำลังกายยิ่งเยอะยิ่งดีไม่มีอะไรที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปแล้วดีเห็นภาพไหมแต่เราต้องหาจุดพอดีของร่างกายเราให้เจออย่างผมผมจะรู้ว่าผมออกกำลังกายเนี่ยนะครับสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงโอเคแล้วแต่ช่วงแรกๆที่ผมไม่ได้ออกเนี่ยผมออกแค่สิบนาทีสิบห้านาทีนะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเวลาทีละนิดเพราะอะไรเพราะว่าพอเราออกแล้วเราปรับอาหารได้ดีนะสุขภาพเราจะดีน้ำหนักเราจะลดไขมันเราจะหายไปนะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นในการลดน้ำหนักเราก็จะอยากออกมากขึ้นเรื่อยๆแต่หมอหนึ่งจะมี limit ว่าไม่เคยออกกำลังกายเกินหนึ่งชั่วโมงและในหนึ่งสัปดาห์ไม่ออกทุกวันด้วยเราต้องมีวันพักให้ร่างกายเราได้พักด้วยขับรถเรายังต้องมีจอดเลยถูกไหมเราขับยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้เครื่องยนต์มันต้องพักร่างกายคุณก็เหมือนกันนะครับเนาะเพราะนั้นนี่คือข้อที่สี่นะอย่าออกกำลังกายหนักเกินไปไม่งั้นมันจะไม่สัมพันธ์กับการกินนะครับถัดมานะครับข้อที่ห้าข้อที่ห้าข้อที่ห้าก็ยังอยู่ในพีระมิดของเราเหมือนเดิมแต่จะเป็น step ที่สี่คือปกติเวลาเราลดน้ำหนักแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องเจอปัญหาที่เรียกว่าปัญหา น้ำหนักนิ่ง แต่ใครก็แล้วแต่ที่แก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งผิดวิธี ระบบเผาผลาญคุณจะพังยิ่งฝืนยิ่งพังจำไว้เลยนะเพราะมันหนึ่งบอกว่าเวลาเราลดน้ำหนักให้เราลดน้ำหนักด้วยการลดแป้งถูกไหมกินโปรตีนให้อิ่มแล้วลดแป้งบางคนฟังเสร็จปั๊บแล้วเอาไปทำเลยโดยที่ไม่เข้าใจลึกซึ้งพอลดได้เรื่อยๆแล้วน้ำหนักนิ่งดันเข้าใจว่าเฮ้ยแสดงว่าเราต้องตัดแป้งลดแป้งให้มากกว่าเดิมอีกหรือเปล่าจนสุดท้ายกลายเป็นคนที่แทบจะไม่กินแป้งเลยแล้วน้ำหนักก็ไม่เห็นลงเลยเพราะอะไรเวลาน้ำหนักนิ่งเนี่ยเราต้องดูก่อนว่ามันนิ่งเพราะว่าเรายังทำได้ไม่ดีหรือมันนิ่งเพราะว่าเราทำได้ดีแล้วใครอยู่ในกลุ่มเรียน วี ไอ พี ไปทวนบทที่สิบแปดกับยี่สิบสามที่หมอหนึ่งลงไว้คุณจะเข้าใจเลยว่ามันนิ่งเพราะว่าคุณทำได้ดีแล้วหรือคุณยังทำได้ไม่ดีเพราะวิธีแก้มันไม่เหมือนกันเลยถูกไหมนะครับถ้าคุณทำได้ดีแล้วคุณปรับได้ดีหมดแล้วเวลาน้ำหนักนิ่งคุณอาจจะต้องพักบ้างเพื่อให้ร่างกายมันได้แบบเรียนรู้ว่าเราไม่ได้ลดน้ำหนักตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะว่าธรรมชาติของร่างกายคนเรามันหวงไขมันนะ ทำไมมันต้องหวงไขมันด้วยเพราะเขามองว่าไขมันเป็นพลังงานสะสม วันหนึ่งที่เราต้องอดอาหารถ้าเราไม่มีอะไรจะกินมันจะเอาไขมันออกมากินเพราะนั้นมันจะไม่ยอมให้ไขมันเนี่ยลดเร็วจนเกินไป เห็นภาพไหมแต่ถ้าสมมุติว่าที่ผ่านมาคุณยังทำได้ไม่ดีเลยคุณไปแก้ก่อนสามบรรทัดแรกนะครับเออสารอาหารเราปรับดีหรือยังน้ำตาลเรามีหลุดไหมแป้งเรากินเยอะไปหรือเปล่าโปรตีนเรากินได้น้ำหนักตัวหรือเปล่ากินได้ หนึ่งจุดหก เท่าน้ำหนักตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะหรือว่าเรายังมีกินแป้งแฝงที่มากับของมันของทอดอยู่เลยของมันของทอดไม่ใช่กินไม่ได้แต่ไม่ควรกินแป้งทอดถูกไหมใยอาหารเรามีกินจากอะไรบ้างหรือเปล่า ไอ เอฟ เรามีหลุดไหมถ้าทำสองบรรทัดแรกได้ดีเอ้ยออกกำลังกายเราสม่ำเสมอไหมหมอหนึ่งเคยพูดไปหลายคลิปแล้วว่าอยากออกกำลังกายแล้วลดน้ำหนักได้ดีต้องใช้กล้ามเนื้อให้เยอะการออกกำลังกายของเรามันได้ใช้กล้ามเนื้อบ้างไหมเห็นภาพไหมค่อยๆเช็คไปทีละข้อเพราะฉะนั้นคนที่ระบบเผาผลาญพังจากการแก้ปัญหา น้ำหนักนิ่งผิดวิธีคืออะไรคือลดน้ำหนักมาได้ระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าพอมันนิ่งปั๊บแก้ด้วยการฝืนให้มันนิ่งยิ่งกว่าเดิม ทำให้มันโหดกว่าเดิม ไอ เอฟ ให้มันยาวกว่าเดิมกินเหลือหนึ่งมื้อแป้งตัดไปเลยเนี่ยเห็นไหมก็จะวนกลับไปข้อเดิมสุดท้ายน้ำหนักก็ยังนิ่งเหมือนเดิมระบบเผาผลาญพังเห็นภาพเนาะนะครับแล้วก็ข้อที่หกข้อที่หกเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในพีระมิดความผอมแล้วเพราะว่าพีระมิดความความผอมข้อสุดท้ายคือพอเราได้น้ำหนักที่เราพอใจแล้วเราต้องมาเรียนรู้การลดน้ำหนักให้ยั่งยืนถูกไหมแต่คนที่เริ่มต้นลดน้ำหนักอ่ะดูสาม step แรกให้ดีนะครับแล้วค่อยไปเรียนรู้ step อื่นๆในการแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งนะครับหรือการแก้ปัญหาอื่นๆในการลดน้ำหนักเนาะแต่ข้อที่หกเนี่ยจะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันแล้วจำไว้นะว่าระบบเผาผลาญคนเราเนี่ยมันอ้างอิงกับความเครียดเออไอฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยมันอ้างอิงกับฮอร์โมนความเครียดหรือฮอร์โมนที่ชื่อคอร์ติซอลเคยได้ยินไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนการนอนที่ไม่ดีจะทำให้คนเราหงุดหงิดนะนะแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้ามันจำเป็นอย่างหมอหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยหมอหนึ่งเข้าเวรเนี่ยตื่นทั้งคืนเวลานอนเดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวก็กลางคืนหมอหนึ่งก็ยังลดน้ำหนักได้นะแต่มันอาจจะมีผลบ้างเล็กน้อยเกี่ยวกับความหิวเพราะว่าเวลาคนเราเนี่ยมันนอนผิดเวลามันจะหงุดหงิดมันจะหิวแล้วก็อาจจะมีผลกับการลดน้ำหนักบ้างประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครที่จำเป็นเพราะว่าการใช้ชีวิตของเรามันจำเป็นต้องทำแบบนั้นเราทำงานเป็นกะก็ขอให้ทำข้ออื่นๆให้ดีที่สุดในจุดที่ทำได้ก็พอชีวิตคนเรามันไม่สามารถ perfect ได้ทุกอย่างนะบางคนอาจจะยากเรื่องการหาอาหารกินบางคนอาจจะยากเรื่องการจัดเวลาการทำ ไอ เอฟ บางคนอาจจะยากเพราะว่าต้องเลี้ยงลูกไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายแต่ละคนจะมีโจทย์ชีวิตที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังให้ชีวิตตัวเองเนี่ย perfect ทุกอย่างว่าฉันจะต้องทำสารอาหารได้ดีที่สุด ไอ เอฟ ดีที่สุดออกกำลังกายดีที่สุดมันเป็นไปไม่ได้แต่ขอให้ดีที่สุดในจุดที่ทำได้ แค่นั้นก็พอ นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องการนอนก็อาจจะมีผลบ้างนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานเป็นกะก็พยายามนอนก่อนเที่ยงคืนเนาะแล้วก็ตื่นตอนเช้าให้เจอแสงอาทิตย์บ้างนะครับก็จะทำให้การนอนของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพกลางคืนก็จะหลั่งฮอร์โมนในการเจริญเติบโตได้ดีนะครับเนาะแล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับข้อที่เจ็ดเนี่ยก็อย่างที่พูดไปเนาะความเครียดที่ไม่ใช่ความเครียดทางกายคำว่าไม่ใช่ความเครียดทางกายคืออะไรนะครับทั้งหมดที่เขียนมาเนี่ยการตัดแป้งไปเลย ไอ เอฟ โหดเกินไปออกกำลังกายหนักมากเกินไปแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งผิดวิธีแล้วก็พวกอะไรการนอนที่ไม่ดีนะครับการกินการหลับขยับตัวพวกเนี้ยมันเป็นความเครียดทางกายแต่ความเครียดทางใจหรือความความคิดเนี่ยพวกนี้ก็มีผลเหมือนกันนะครับเช่นเครียดงานเครียดเรื่องลูกเครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้เครียดไปหมดทุกอย่างพวกนี้เนี่ยจะทำให้มีผลกับการลดน้ำหนักอยู่บ้างก็อาจจะทำให้ไทรอยด์ต่ำแฝงได้แต่ความเครียดกับการใช้ชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะคนเราถ้าไม่มีความเครียดเลยชีวิตมันจะไม่ไปข้างหน้าแต่คุณต้องรู้จักวิธีการจัดการกับความเครียดนั้นด้วยถ้ามันเป็นปัญหาที่คุณแก้ได้คุณก็ค่อยๆแก้แก้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดแล้วแต่ปัญหาไหนที่คุณแก้ด้วยตัวเองไม่ได้คุณก็ต้องก็ต้องปล่อยวางอุเบกขานะครับเนาะก็คืออันไหนแก้ไม่ได้เราก็ไม่รู้จะไปเครียดกับมันทำไมเพราะมันแก้ไม่ได้ เห็นภาพไหมนะครับเราจะใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นและอย่างที่บอกนะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเจ็ดข้อเนี่ยคือเจ็ดข้อที่ถ้าคุณค่อยๆแก้ไปทีละอันแล้วทำถูกแล้วไม่ทำพวกเจ็ดข้อนี้นะก็จะทำให้ระบบเผาผลาญของคุณดีเพราะนั้นอย่าลืมนะครับข้อที่หนึ่งดูก่อนว่าระบบเผาผลาญเราอะต่ำจริงหรือต่ำหลอกนะครับถ้าต่ำจริงฮอร์โมนไทรอยด์คุณต้องต่ำแต่ถ้าต่ำหลอกคือวิธีการลดน้ำหนักของคุณแค่ยังไม่ถูกต้องคุณไปปรับตามที่หมอหนึ่งสอนนะครับอย่างที่เพื่อนๆหลายคนในกลุ่มลดน้ำหนัก วี ไอ พี เขาทำกันอะเจ็ดวันสามสิบวันลดแล้วบางคนลดไปหนึ่งปีน้ำหนักยังลดต่อเนื่องได้อยู่เลยไม่กลับไปโยโย่เลยเพราะวิธีถูกต้องเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นต่ำหลอกนะครับให้ไปปรับตามวิธีที่ถูกต้องก่อนน้ำหนักก็จะลดต่อได้สองถ้าคุณทำทุกวิถีทางแล้วนะครับหมอหนึ่งดูให้แล้วด้วยว่าเออระบบเผาผลาญคุณมันต่ำแฝงจริงๆนะให้ไปดูว่ามีเจ็ดข้อนี้ไหมถ้ามีเจ็ดข้อนี้ให้แก้ก่อนเคยใช้ยาลดน้ำหนักหยุดใช้ถูกไหมอันนี้เป็นวิธีแก้ระบบเผาผลาญนิ่งนะถ้าเคยงดแป้งหยุดงดแป้งแล้วกลับมากินปกติก่อนน้ำหนักอาจจะขึ้นบ้างบางส่วนช่างมันแต่เราต้องยอมถอยบางก้าวเพื่อที่จะไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืนไม่ใช่ว่างดแป้งแล้วน้ำหนักมันนิ่งก็จะฝืนงดแป้งอยู่อย่างนั้นเพราะไม่อยากให้น้ำหนักเด้งมันก็จะเจอทางตันนะครับเราต้องยอมถอยให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นมาบ้างกินกลับมาปกติก่อนแล้วก็ค่อยเดินหน้าอย่างถูกวิธีเนาะ ไอ เอฟ โหดเกินไปกลับมากินปกติก่อนสิแล้วค่อยเรียนรู้ว่าทำ สิบหกทับแปด สิบแปดทับหก กินข้าววันละ สองสาม มื้อยังไงให้คุณผอมอ่ะถูกไหมนักเรียนหมอหนึ่งอ่ะทำ สิบหกทับแปด สิบแปดทับหก เท่านั้นเลยนะครับก็ผอมได้เนาะบางคน สิบห้าทับเก้า ยังผอมเลยถ้าสารอาหารถูกต้องออกกำลังกายหนักเกินไปนะเบาๆการออกกำลังกายลงทำเท่าที่ไหวไม่เหนื่อยเกินไปมีวันพักบ้างแล้วไปเน้นเรื่องสารอาหารเพิ่มแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งผิดวิธีแก้ให้ถูกวิธีสินะมันนิ่งเพราะอะไรมันนิ่งเพราะยังปรับได้ไม่ดีไปดูวิธีที่ถูกต้องมันนิ่งเพราะว่าทำได้ดีแล้วพักการออกกำลังกายพักการลดน้ำหนักบ้างการนอนปรับได้เท่าที่ปรับได้ความเครียดถ้าเป็นปัญหาที่แก้ได้แก้แก้ไม่ได้ปล่อยวาง เห็นภาพเนาะนะครับนะเพราะนั้นหลักๆทุกอย่างอยู่ในพีระมิดความผอมหมดเลยนะครับนะเนี่ยอย่างคนนี้นะครับอยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนัก วี ไอ พี ของหมอหนึ่งนะแฟนเขาเนี่ยลดไปแล้วต้องสิบห้ากิโลตอนนี้เจอน้ำหนักค้างนะถ้าแก้น้ำหนักค้างถูกวิธีก็จะลดต่อได้ถูกไหมผู้หญิงลดไปแล้วเจ็ดกิโลถามว่าทำไมเขาถึงลดได้ทั้งคู่เลยสารอาหารถูกต้องไงนะครับขอบคุณความรู้ดีๆมากๆเริ่มมีคนมาถามคนอื่นเริ่มลดน้ำหนักเริ่มเปลี่ยนการทานตามแล้วค่ะคุณหมออาจไม่รู้แต่ว่าทุกวันต้องพูดถึงหมอหนึ่งตลอดเลยนะครับก็ดีใจที่ผมสอนให้คุณผอมได้แล้วคุณก็เอาไปเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นผอมต่อได้เนาะเนี่ยอันนี้อีกท่านหนึ่งนะครับอยู่ในกลุ่มเรียนของหมอหนึ่งเนี่ยพอเริ่มออกกำลังกายเนี่ยร่องสิบเอ็ดเนี่ยเป็นไงหุ่นในฝันของผู้หญิงหลายคนเลยนะอยากมีแบบริ้วซิกแพคแบบเนี้ยนะครับแต่สำคัญไม่ใช่เพราะออกกำลังกายหนักแต่เพราะอะไรสามเดือนกว่าๆเกือบสี่เดือนขอบคุณหมอหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ สามารถทำได้ตลอดจริงๆไม่เคยรู้สึกเบื่อในสิ่งที่เราใช้ชีวิตเลยคุ้มค่ามากที่เข้าเรียนสำคัญที่สุดที่ผมบอกให้เขาปรับคือสารอาหาร พอปรับสารอาหารเห็นไหมเขาบอกว่า ร่องสิบเอ็ดเริ่มมาเลยค่ะการกินของหมอหนึ่งทำให้ร่องสิบเอ็ดมาเร็วอาหารที่คุณลดน้ำหนักได้นะมันคืออาหารอะไรครับใครที่ติดตามหมอหนึ่งมานานแล้วบอกหน่อยนะอาหารทั่วไปในชีวิตประจำวันไม่จำเป็นต้องใช้อาหารเสริมเลยอาหารตามร้านอาหารตามสั่งลดน้ำหนักได้ไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารคลีนไม่ต้องทำอาหารเองถูกไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นความรู้สำคัญที่สุดเนาะและระบบเผาผลาญไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุนะอย่าไปเชื่อเด็ดขาดว่าตอนนี้เราอายุเยอะระบบเผาผลาญเราพังนะครับระบบเผาผลาญมันลดลงเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองถ้ามวลกล้ามเนื้อคุณดีอาหารคุณดีแม้คุณจะอายุมากขึ้นคุณก็รู้สึกถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวในร่างกายได้เพราะอะไรระบบเผาผลาญคนเราเนี่ยมันรักษาได้นะครับเนาะมันสามารถทำให้ระบบเผาผลาญดีได้แม้จะอายุมากขึ้นเนี่ยคนนี้อายุหกสิบปีลดไปสิบหกกิโลผลเลือดดีขึ้นมากนะครับเนาะเพราะนั้นใครที่ถามมาตั้งนานแล้วว่าอยากเข้ากลุ่มเรียนลดน้ำหนัก วี ไอ พี ด้วยติดตามหมอหนึ่งมานานแล้วอย่าพลาดเด็ดขาดนะความรู้ที่อยู่ในกลุ่มเรียนนั้นเนี่ยมีอีกหลายอย่างที่หมอหนึ่งไม่เคยพูดใน Facebook YouTube TikTok นะครับมันจะใช้เวลาเรียนนิดนึงเพราะว่าเราจะเรียนกันใน Facebook กลุ่มกลุ่มปิดเนาะใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตก็แอดไลน์ at healthy hero นะครับแล้วก็แจ้งน้ำหนักส่วนสูงโรคประจำตัวความกังวลในการลดน้ำหนักกับทีมงานหมอหนึ่งทีมงานหมอหนึ่งเขาจะช่วยประเมินแล้วก็จะส่งให้หมอหนึ่งช่วยดูว่าหมอหนึ่งจะช่วยอะไรคุณได้บ้างนะครับเนาะก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มเรียนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับก็แอดไลน์ at healthy hero ไปแล้วก็แจ้งรายละเอียดตามที่หมอหนึ่งบอกนะครับแล้วก็บอกทีมงานว่าอยากเข้ากลุ่มต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวทีมงานจะแนะนำวิธีการเข้ากลุ่มให้อย่างละเอียดนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ